ร่วมอาสาโดย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชประสงค์ในครั้งเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรพื้นที่และทรงงานทรงสนพระทัยด้านการจัดการทรัพยากรดินซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญยิ่งไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าทรัพยากรน้ำโดยได้ริเริ่มสืบทอดมาจากสมเด็จพระชนนีที่ทรงนำหญ้าแฝกมาเพาะปลูกก่อน ด้วยคุณลักษณะพิเศษของหญ้าแฝกซึ่งเป็นพืชที่มีรากยาวแข็งแรงต้านทานต่อการกัดเซาะของน้ำอย่างลึกแผ่กระจายเป็นตาข่ายลงไปในดินเปรียบเสมือนกำแพงธรรมชาติที่มีชีวิต โดยนำมาใช้แก้ไขปัญหาการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ส่งผลต่อความเสื่อมโทรมกับทรัพยากรดินเป็นอย่างมากต่อมาเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 พระองค์ได้พระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหาทรงตระหนักถึงการใช้ประโยชน์เพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำเป็นสำคัญ โดยสปก.ได้น้อมนำมาดำเนินการอย่างต่อเนื่องจวบจนถึงปัจจุบัน สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมได้จัดทำโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นับตั้งแต่ปี 2548 โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแพร่ ได้ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมให้เกษตรกรและชุมชนที่สนใจได้ร่วมโครงการพร้อมไปกับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานอีกด้วย โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแพร่ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ มาดำเนินการได้พัฒนาพื้นที่ทำการเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินที่เสื่อมโทรมหน้าดินถูกกัดเซาะพังทลายไม่อุ้มน้ำและเป็นอุปสรรคสำคัญในการทำการเกษตร สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแพร่จึงได้จัดทำโครงการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในเขตปฏิรูปที่ดิน ในปีงบประมาณ 2559 สนับสนุนการปลูกหญ้าแฝก 100,000 กล้า เป้าหมายพื้นที่ดำเนินการใน2อำเภอ คือตำบลน้ำเลาอำเภอร้องกวางและอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่
สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแพร่ได้นำโครงการปลูกหญ้าแฝกเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ 9 มาดำเนินการในอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ ปัญหาคือพื้นดินไม่อุ้มน้ำ น้ำจะชะล้างหน้าดิน หน้าดินจะเสีย ดินจะเสื่อมโทรม แล้วก็มาทดลองทำที่อำเภอร้องกวางก่อนนะคะ เราจะมาขุดสระน้ำให้ในเบื้องต้นนะคะ เรามาพัฒนาแหล่งน้ำแล้วก็พัฒนาอาชีพ แล้วก็มาปลูกในพื้นที่ขอบสระ แล้วก็หญ้าแฝกนี้เขาก็จะขยายพันธุ์โดย แจกจ่ายให้เกษตรกรที่ใกล้เคียงเอานำไปปลูก เป็นตัวอย่างของในการทำการเกษตร
นางผ่องพันธ์พินิจปวงชน เป็นเกษตรกรคนเก่งของสำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดแพร่ ซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่ส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝก จากพื้นที่ที่แห้งแล้ง พลิกฟื้นผืนดินทำกินให้มีความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง โดยนำหญ้าแฝกมาปลูกบริเวณขอบสระน้ำประจำไร่นา เพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดิน เก็บกักน้ำเพื่อทำการเกษตรได้ตลอดปี รวมถึงส่งเสริมการเลี้ยงปลาเพื่อบริโภคและจำหน่ายเป็นรายได้ บนที่ดินทำกินของสปก. 20 ไร่ ได้ปรับเปลี่ยนแนวคิดใหม่ จากเดิมทำการเกษตร โดยใช้สารเคมี สิ้นเปลือง ใช้จ่ายทั้งปุ๋ยและยาฆ่าแมลง ราคาแพง มาเป็นทำการเกษตรอินทรีย์ สร้างอาชีพและวิถีเกษตรที่ยั่งยืน
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นดินที่เสื่อมโทรมมาก แล้วก็ดินจะแข็งกระด้าง อุ้มน้ำไม่อยู่ เวลาฝนตกมาน้ำก็จะไหลผ่านไปเลย ได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดแพร่เข้ามาช่วยเหลือ ได้นำหญ้าแฝก แล้วก็นำความรู้ในเรื่องของหญ้าแฝกเข้ามาช่วยในการ ปรับปรุงที่ดินผืนนี้ค่ะ โครงการของพระองค์ท่านทุกอย่าง ที่ทำมาเราซึมซับมาตลอด เราก็จะนำโครงการของพระองค์ท่านเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ขอบคุณที่มีแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ให้ที่มาช่วยให้เราได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
ค่ะพี่น้องเกษตรกรทั่วไปหรือพี่น้องในพื้นที่ ปฏิรูปที่ดิน ช่วยมาปลูกหญ้าแฝกเพื่อรักษาระบบนิเวศช่วยอุ้มน้ำถ้าเกษตรกรท่านใด สนใจจะปลูกให้ติดต่อที่สำนักงานการปฏิรูปที่ดิน ทุกจังหวัดนะคะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในด้านอนุรักษ์และทนุบำรุงทรัพยากรดิน สร้างประโยชน์สุขแก่อาณาประชาราษฎร์ และคุ้มครองรักษาทรัพยากรให้คงอยู่ในท้องถิ่น สร้างสมดุลของนิเวศเกษตรที่ยั่งยืน ราษฎรผู้เป็นเกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี ใต้ร่มพระบารมีสืบไป
ร่วมอาสาโดย สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม